อันนี้เป็นละบาดันนะคะเพื่อนๆละบาดันหรือว่าหญ้าเจ้าชู้เด้อนี่จ้ะที่ทุกคนถามบ่อยว่ามันเป็นใบอีหยังใหญ่ๆมันเป็นใบอีหยังใหญ่ๆมันเป็นสมุนไพรหญ้าเจ้าชู้นะคะหรือว่าละบาดันเด้อลักษณะของเพิ่นเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะเพิ่นสิมีใบใหญ่มากเนาะค่ะ เพิ่นสิมีใบใหญ่มากนะคะนี่ เป็นสมุนไพรเขาเอิ้นว่าละบาดันเนาะ นี่คือลักษณะของเขาให้เพื่อนๆสังเกตข้างหลังของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ อ่ามีหากยาวถึงสามเมตรมีต้น มีต้นยาวถึงสองเมตรมีดอกสีม่วงเป็นน้ำหนามนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของเพิ่นมีรสชาติขมปีน้องอ้อยได้ลองใส่ลองกินมาแล้วนะคะซอยรักษาสิวซอยในคนที่เป็นโรคความจำเสื่อมนะคะ ต้มเป็นชาดื่มเอาใบไปลวกแล้วก็ไปห่อเป็นชูชิได้นะคะ มีรสชาติขมต้มเป็นชาดื่มเอาไปหั่นๆแล้วก็ตากแดดไว้ไว้ต้มเป็นชาได้ค่ะ ซอยรักษาสิวรักษาคนที่เป็นโรคความจำเสื่อมนะคะ อันนี้คืออ่าเป็นผักอีกหนึ่งชนิดผักสมุนไพรละบาดันเนาะ หรือว่าหญ้าเจ้าชู้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เพิ่นสิมีใบใหญ่มากนะคะใบใหญ่ต้นยาวถึงสองเมตรหากหากก็เอาไปต้ม หั่นหั่นต้มเป็นชาดื่มได้นะคะหากของเพิ่นสิยาวมากนะคะถึงสามเมตรสี่เมตรเลยนะคะถ้าเฮาขยันขุดลงไปเอาหากเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใบเพิ่นเนี่ยเฮาเอาไปหั่นหั่นหั่นต้ม หั่นหั่นต้มแล้วก็ หั่นหั่นต้มแล้วก็ดื่มก็ได้ค่ะหรือว่าเฮาเอาไปหั่นเก็บไว้แล้วก็ตากแดดเก็บไว้เป็นยาก็ได้นะคะเนาะเพื่อนๆเห็นบ่จ๊ะ นี่ลักษณะของเพิ่นสิใบใหญ่แฮงเนาะเห็นบ่ ใบใหญ่แฮงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะละบาดันนะคะ หรือว่าหญ้าเจ้าชู้นะคะต้นจะมีสูงขึ้นสูงขึ้นได้สองเมตรเลยนะคะแต่อันนี้เป็นต้นต้นที่ที่แบบว่ายังบ่ทันได้แก่นะคะต้นอ่อนแต่ว่าเพิ่นสิมีต้นต้นแก่ของเพิ่นมีมีดอกขึ้นเป็นสีม่วงสูงมากเลยนะคะ กินได้ทั้งดอกทั้งต้นทั้งใบเลย ก้านก็กินได้นะคะก้านนี้ก็กินได้ค่ะเอาไปเฮ็ดเป็นสลัดก็ได้นะคะแต่ขอบอกนะคะมีรสชาติขมมากนะคะสะเดาค่ะตระกูลสะเดาขมความขมนะคะ ขมกว่าสะเดาด้วยซ้ำนะคะแต่ว่ากินเป็นยานะคะ แก้โรคความจำเสื่อมแล้วก็รักษาสิวได้นะคะ ต้มกินปุ๊บถ้าคนเป็นปัญหาสิวนะคะ เพิ่นสิดันสิวออกมาเลยนะคะ ดันที่สิวเฮาฝังที่อักทรงอักเสบเพิ่นสิดันดันดันรักษาออกมาเลยนะคะ น้องอ้อยอ่า ดื่มแล้วนะคะ ส่วนโรคความจำก็เพิ่นก็สิซอยความจำขึ้นมาหน่อยๆนะคะ อ่าต้องดื่มไปเรื่อยๆนะคะ น้องอ้อยกำลังดื่มกำลังรักษาอยู่นะคะก็ถือว่าดีอยู่นะคะก็โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นมะดันนะคะ หรือว่าหญ้าเจ้าชู้ค่ะ นี่นะคะ